ไรบ้างครับ ผู้กองแรมครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะครับมิสเตอร์ป๋องแล้วก็สวัสดีนะครับคุณหมอครับเสี่ยโบ๊ทครับท่านเลขาผู้ชมครับท่าน
ธนดล
ธนดลนะฮะอาจารย์ธนดลอยู่ด้วยกันทุกวันจำชื่อไม่ได้ นะฮะสิ่งที่ผมจะพูดหรือแสดงความคิดเห็น นะฮะต่อจากนี้ไปนะครับก็คงจะเป็น สิ่งที่เกิดจากตัวผมแล้วก็ลูกๆที่ค่ายมวยนะครับ อาจจะไป ไม่อาจจะอาจเอื้อมไปพาดพิงกับค่ายใดๆนะฮะแต่ว่าถ้ามันตรงกันก็ดีไปถ้าไม่ตรงกันก็ผมก็มีเจตนาที่จะพูดแล้วก็ แสดงความคิดเห็นสิ่งที่ผมเจอแล้วก็ประสบในค่ายมวยของผมนะครับ ก็ถือว่าลำบากนะฮะโควิดรอบแรกนะฮะเราก็จากที่เคยมีรายได้นะฮะทุกอย่างกลับมาเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์แล้วก็ช่วงแรกๆก็นึกว่าจะ14วันหรือเดือนหนึ่งเราก็พอทนได้ เพราะลูกๆบางคนก็ พอมีเงินเก็บพอที่จะเอาเงินก้นถุงเงินเก็บมาใช้สอยเลี้ยงตัวดูแลตัวเองแล้วก็ ครอบครัวได้นะฮะแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า อย่าง พวกที่พอมีค่าตัวอย่างชูเจริญหรือมวยที่มีชื่อได้เข้าไปต่อยในกรุงเทพนะฮะก็พออยู่ได้พอเลี้ยงตัวเองอยู่ได้นะฮะแล้วก็มีอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆที่จะหาเช้ากินค่ำนะฮะได้แต่ว่าเด็กใหม่นี่ฮะเด็กที่กำลังจะเติบโตขึ้นจากมวยรากหญ้าที่จะเข้าไปสู่กรุงเทพนี่ถือว่าสาหัสนะฮะโดนหนัก หนักมากนะฮะไหนจะค่าอยู่ค่ากินแม้แต่สบู่ยาสีฟันทุกอย่างก็ต้องเป็นเงินนะฮะต้องอยู่ต้องกิน จากแต่ก่อนก็ยังเคยได้ไปต่อยโน่นต่อยนี่มีรายได้ 1,000 2,000 5,000 4,000 ก็ยังพอเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้นะฮะแต่ว่าเมื่อทุกอย่างกลับกลายเป็นศูนย์นะฮะมันก็รายได้อย่างอื่นก็ไม่เกิดนะครับ ก็ลองคิดดูก็แล้วกันนะว่าการดำรงชีพมันจะอยู่ยังไงนะครับก็ถือว่า สาหัสสากันนะฮะในตัวที่ผมในฐานะที่เป็นพ่อก็ต้องดูแลลูกๆนะฮะเท่าที่ความจำเป็นนะฮะเท่าที่ความจำเป็นแล้วก็เท่าที่ตัวผมนี่จะหยิบยื่นหรือ ป้อนให้ลูกได้นะถ้าเปรียบเป็น แม่นกก็เท่าที่จะหาได้ให้ลูกกินไปก่อนนะฮะพอประทังชีวิตเพื่อรอมวยไทยกลับมานะครับแล้วก็ยังผมก็ถือว่าเป็นค่ายที่โชคดีนะฮะที่ลูกๆผมเด็กนักมวยที่ค่าย นะฮะเกือบ 100% นะก็ยังอยู่ครบอยู่นะฮะตอนนี้ซึ่ง หลายคนก็ บ่นอยู่ว่าไม่ไหวพ่อไม่ไหวพ่อผมก็ขาดเหลือยังไงก็ ผมก็มีที่พึ่งก็คือเสี่ยโบ๊ท
ครับ
ก็เป็นความโชคดีของค่ายมวยดาบรันสารคามด้วยนะครับที่
ครับ
ผมได้มา เจอเสี่ยโบ๊ทนะฮะได้มาเจอเพชรยินดีก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เมตตานะฮะแล้วก็ทำให้ ผมดาบรันสารคามอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้นะครับก็เรื่องที่ ประสบมาหนักๆก็นี่แหละฮะก็คือค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูค่า ต่างๆที่เราต้องอยู่กินในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ คือน้องๆนักมวยเองก็ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่ค่ายอยู่ตลอดเวลา
แต่ อยู่ที่ค่ายฮะเด็กๆที่ถือว่าเป็นต้นกล้าของค่ายอยู่นี่ฮะอยู่ก็ถือว่าเป็นติดโควิดอยู่นี่ก็แล้วกันนะฮะคือ
ครับ ครับครับ อืม
ก็ไม่ให้ออกไปยุ่งเกี่ยวกับภายนอกนะครับ
ครับครับ
แล้วก็คนที่อยู่ในค่ายก็ให้อยู่ต่ออย่างนี้ครับ
มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องดูแลลูกๆครับผม
ต้องดูแลกันครับ ครับ
แล้วในส่วนของในความเป็นพี่ใหญ่ของวงการมวยทางภาคอีสานครับผู้กองรันครับ ทราบ ไหมว่าตอนนี้ บรรดาพี่ๆน้องๆ เห็นบอกว่ามีเลิกทำมวยกันไปหลายค่ายแล้วเหมือนกันเรื่องนี้จริงหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็ได้ยินข่าวนะฮะแต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนยันแทนท่านเหล่านั้นได้นะครับก็เผื่อว่า ท่านอาจจะบ่นน้อยใจนะฮะแล้วมวยไทยกลับมาก็อาจจะกลับมาอีกก็เป็นได้นะก็เลยไม่กล้าที่จะยืนยันว่า ค่ายไหนยังเปิดค่ายไหนยังปิดนะครับนอกจากว่าถ้ามวยกลับมาชกแล้วเราสามารถที่จะเช็คได้ว่าค่ายไหน เปิดแล้วก็ปิดจริงนะฮะเมื่อเราประกบมวยออกมาแล้วบอกว่าเด็กไม่อยู่แล้วเด็ก